สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พ้อกันในเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ตะเว็นขึ้นส่ำนี้ล่ะค่ะ หกโมงกว่า มุมนี้เราไม่ค่อยได้ดูเลย อยู่มองสวน สวนครัวค่ะ ผักสวนครัวนะคะ หลังบ้านค่ะ บ่ได้เห็นอันป้านางพาบักหมู ไปเข้าห้องน้ำ บ่ได้เห็นบักอันป้านางพาบักหมูออกกำลังกายนะคะ เพราะว่า พาออกไปแล้วค่ะ พาเข้าห้องน้ำตั้งแต่ตีห้านะคะ หมูอยากเข้าห้องน้ำตั้งแต่เช้า เช้ามืด ถึง กับได้ส่องไฟ ไฟฉายนะคะ เอาไฟฉายส่องนะคะ แบบ พาไปเข้าห้องน้ำค่ะ พอค่ำวานนี้น้องบ่ได้ น้องบ่ได้ขับถ่ายนะ ก็เลยคิดว่าเพิ่นคือสิปวดแต่เช้าจั่งซี้นะคะ เลย ตื่นแล้วพา หมูไปนะคะ ก็พาเข้าห้องน้ำแล้วก็พาวิ่งเลย รวดเดียวจบเลย วิ่ง วิ่งเสร็จก็ บ่ทันแจ้งเทื่อ ก็เอามา เอาทิชชู่เปียก เช็ด แข้งเช็ดขาเช็ดเท้าให้น้องนะคะ แล้วก็ เอาขึ้นไปนอนต่อค่ะ บักหมู ให้ขึ้นไปนอนต่อ บรรยากาศยามมื้อเช้า ก็คือยัง ยังบ่ทันแจ้ง บ่มีไผลุกมาเล่นนำค่ะ ดีๆ และบุญรอดเขาก็ยังไม่ตื่นไอ้หมู <laughs> เป็นบ้า ตื่นมาตีห้า โอเค ดีกว่าน้องมาวางระเบิดใส่ที่นอนเนาะ เห็นปะคะ อิหยังดอกยามมื้อเช้าก็มีเสียงนก เสียงนก น่ะบ้านเชอรี่ค่ะ บ้านเชอรี่ แนมหาอยู่นี่ แต่ก็ซื้ออาหารไว้เพิ่นแล้วล่ะ ยามมื้อเช้าเราจะซื้อเผื่อไว้อะ เผื่อวันไหนรถกับข้าวไม่มาเนี่ย ก็ตามที่ fc ว่าล่ะค่ะว่า กินอาหาร ต้องเอาอาหารเม็ดผสมค่ะ เดี๋ยวป้านางจะทำตามนะ อันใดที่เฮ็ดบ่ค่อยถูกหรือเฮ็ด เอ่อ เฮ็ดเอาเอง เฮ็ด เฮ็ดแบบบ่รู้เรื่องนะ เพราะว่าเอาตรงตรงก็คือเราบ่แม่นคน เราบ่แม่นคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวน่ะค่ะ ก็เลยบ่ บ่ค่อยมีความรู้เรื่องแบบนี้ส่ำใด fc ก็แนะนำมาค่ะ อันไหนไม่ถูกต้องก็แนะนำมานะคะ แสดงความคิดเห็นมาได้ บอกป้านางได้นะคะ อืม ไปแล้วเนี่ย มันตัวนี้ มัน มัน <laughs> บักสำคัญนี่ บักสำคัญ อือ บักสำคัญ สาวหลาย เด็กเยอะ เด็กเยอะ ได้รู้จักความดีค่ะ รู้จักความ รู้จักความคือ รู้ว่าน้องน้องในบ้านน่ะคือโด่ โด่จะไม่ทำร้ายค่ะ โด่จะไม่ทำร้ายใครทั้งนั้น เพราะโด่เป็นพี่ใหญ่ในบ้าน บักสำคัญเนี่ย ป้านางเอิ้นบักสำคัญ งาน สรุปก็คือที่ช่างเพิ่นบอกว่ารถเขาจะมาเอาแบบ แบบก็คือที่เหล็กพวกนี้ค่ะ แบบ แบบหรือบล็อก เอ่อ รอเสาเนี่ยแหละค่ะ จริงๆโทรบอก เขาว่าสิมาเอาตั้งแต่เมื่อวานทีนี้เขา จั่งใดบุเขาบ่มาสงสัยสิเข้ามามื้อนี้ค่ะ คือช่าง ทีมช่างกับ เอ่อ แบบที่เอามาส่งนี่ คนละสายนะคะ คนละสาย บ่แม่นเป็นคนงานพวกเดียวกันนะคะ กลุ่มเดียวกัน เป็นแบบเป็นบล็อกที่เพิ่นเอามาจากหม้องอื่นนะคะ คนละเจ้าเพิ่นเอามาเพื่อใช้ในงานเนี่ยค่ะ ก็ได้เห็นเมื่อนาง เมื่อ เมื่อวาน <laughs> เมื่อนาง เมื่อวานป้านาง ป้านางก็เลยถามช่างนะคะว่า ถามช่างเพิ่นว่า เอ่อ เขาเอาพลาสติกเนี่ยค่ะ พลาสติกใสเนี่ย ห่อเสาไว้ทำไม ช่างเพิ่นก็เลยว่า คือก็สงสัยอยู่นะ สงสัยอยู่ ช่างเพิ่นบอกว่า บ่มค่ะ บ่ม บ่มเสา บ่มเสา คำว่าบ่มเสาแปลว่าหยัง อั่น ช่างผู้ใดมีความรู้ด้านนี้ เว้าให้ป้านางฟังแหน่เด้อค่ะ บ่มเสาเพื่อให้มัน คำว่าบ่ม บ่มให้มันสุกตั่ว บ่แม่นบักม่วงนี่คือบ่มเสาพะนะ อ๋อ ภาษาช่างบ่ เอิ้นบ่ม บ่มเสาครับพะนะ ห่อไว้ จำได้ว่าตอนที่ป้านางมาตอนนั้นนะคะ บ้าน บ้านหลังใหญ่เนี่ย ตอน ตอนวางเสาเข็มบ่ คือป้านางไม่ได้มาค่ะ ยังไม่ได้มาอยู่นะคะ ตอนนั้น แต่มาเห็นตอนช่วงที่เริ่มหล่อเสา มาอยู่ได้ประมาณสี่ห้ามื้อนะคะ ก็มีการทีมศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะ พอ พอตอนมาก็มี อั่น เห็นเขาเทพื้นไว้ล่ะค่ะ เทพื้น เห็นเขาต่อเสาด้านบนนะ พอมาก็ เขาก็มาขึ้นแบบแบบเนี้ยค่ะ ก็เลย เอ่อ เอามาคิดอะค่ะ เอามาคิดว่า เออ ก็เลยได้ลงในคลิปนั้นว่ามันเป็นภาพเดียวกันที่ป้านางมาใหม่ๆ ก็ได้เห็นเขามารอเสาแล้วเขาเอาอันแบบนี้ห่อนะคะ พลาสติกห่อแบบเนี้ย เขารอเสาด้านบนนะคะ ชั้นบน ที่ป้านางเห็นนะ ก็เลยได้เอาเป็น ได้ ได้มีคำเว้าเว้านะคะ ในคลิปนั้นว่า ภายในระยะเวลาปีกว่าของอีหล่านะ สามารถเฮ็ดบ้านได้ขนาดนี้ หลายหลังขนาดนี้ ป้านางว่าสองหลัง ความหมายที่ว่าสองหลังนี่ ลืมนะ ลืมนับบ้านตุ๊กตา คือมองเป็นบ้านหลังที่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เป็นเรื่องเป็นราว เอ้า เป็นเรื่องเป็นราว เอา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  ไปไสมา ไปไสมา แต่เช้าแล่นเนี่ยบ่เบิ่งเนี่ย ถ้าเกิดเธอไปโซ่เธอไปติด ไปของอยู่หม้องใดไผสิไปเห็น โอ้ย เชอรี่เอ้ย ไปไสมานี่ หือ แน่ โด โด สิแล่นมาหาป้านางอะค่ะ โอเค เชอรี่ สมมุติแล่นไปติดอัน ตอไม้ไปของอยู่ทางอื่นไผสิไปเห็นเนี่ย โด นี่แน่ อืม เชอรี่ นี่ติ ทะเลาะกัน ผัวเมียทะเลาะกัน <laughs> ผัวเมียทะเลาะกัน แต่เขาเห็นป้านางแล้ว เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็สิโง่มากค่ะ เดี๋ยวก็สิ กลับมาเพราะเห็นแล้วว่าเราอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ เดี๋ยวเราก็ ต้องให้ข้าวเขากินอยู่แล้ว พู้น ไปแล่นทางพู้นเนี่ย บ่แม่นทางบ้านเจ้าของเดะ หาไปของนั่นของนี่เฮ็ดจั่งใด ตายตาย เชอรี่ เออ เราเว้าฮอดไสคะ อ๋อ เว้าเว้าฮอดเรื่องบ้านเนี่ยค่ะ ก็รู้สึก รู้สึกดีค่ะ รู้สึกยินดีกับ อีหล่า รู้สึก ว่ามันรวดเร็วภายในปีหนึ่ง ปี ปีต้นๆนะ หนึ่งปีกว่าๆ บ่ได้ปีหลายนะ ปีกว่าๆ แบบเริ่ม ปี ต้นๆ ในระยะเวลา ส่ำเนี่ย เราได้มายืนแนมแล้วก็เห็น เสาบ้านน้องจั่งซี้นะคะ เห็นเทเสา เห็นเขาแกะแบบนึกภาพออกเลยว่า เออ ตอนเรามาอยู่ใหม่ๆ ก็เพิ่งจะเห็นภาพ เสาตั้งโจโดเจเดจั่งซี้นะคะ เสาบ้านหลังใหญ่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งจั่งซี้นะ ก็ ยินดีกับน้องค่ะ รู้สึกยินดีแล้วก็ เออ มันเกิดขึ้นได้จริงๆ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้จริงๆ มันเกิดขึ้น ได้รวดเร็วมาก มันรวดเร็วแล้วก็ เอ่อ ยังไงอะ มัน มันเปลี่ยนน่ะ นี่บ่ป้านางว่าความแน่นอนคือความบ่แน่นอนอีหลี สัจธรรมจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก บ่ว่ากับไผเด้อค่ะ ไม่ว่ากับใคร แต่การที่เรารู้สึกยินดีกับคนอื่น ยินดีกับเขาเป็นเนี่ย เราเห็นเขามี เห็นเขามีขึ้น แล้วเรารู้สึกยินดีนำนี่ มันดีค่ะ มันดี เราร่วมยินดีกับเขาไง แต่ถ้าเขา เขามีขึ้นแล้ว เรา เราไปคิดแบบ เอ้อ อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้นะ เดี๋ยวก็จั่งซั้นจั่งซี้นะ ถ้าเราไปคิดในด้านลบเนี่ย อ่า แล้วจิตใจเราไม่เป็นสุขแล้ว เราเป็นทุกข์แล้ว เรา เรามีอคติ เราทนเห็นคนอื่นมั่งมีไม่ได้ เห็นคนอื่นมีขึ้นเหนือขึ้นไม่ได้ อันนั้นคือใจเราบ่เป็นสุขค่ะ น่าเห็นไหม นางก็มา เชอรี่ เชอรี่ เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำในอ่างปูน มานี่ หยุด ไปกินน้ำในอ่าง เททิ้งก่อน กินไม่ได้ ปูนมันกัด เดี๋ยวหาข้าวให้เธอก่อน ซื้อกับข้าวไว้อยู่ ยังไม่ได้เตรียม ไม่นึกว่านางจะมาแต่เช้าไง ไปเลาะแต่ไสแต่เช้า <laughs> เห็นบ่ พอเขาเห็นป้านาง เขารู้ว่าเราอยู่แถวนี้ เขาก็สิแล่นเล่นอยู่แถวนี้ค่ะ <laughs> เฮ้ย <laughs> โอ้โห ขนาดมีโซ่เลย หยอกกัน ค่ะ เขาเห็นว่าเราอยู่แถวนี้เขาก็วางใจค่ะ ว่าเขาไม่อดอะ เขาได้กินแน่นอน นะคะ กดไลค์กดแชร์นำ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำด้วยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน นึ่งข้าวไว้นำ นึ่งข้าวแล้วก็เดี๋ยวมาดูก่อน นึ่งข้าวแล้วก็ต้ม ต้มอกไก่ อกใหญ่เลยนะคะ อกใหญ่เลยนะ เดี๋ยวซิกเขา เขาขึ้นละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่ามื้อเช้าตับบ่มีค่ะ ตับไม่มีแล้วอกก็มีแค่สองชิ้นแต่ก็ใหญ่อยู่ แต่ถ้าเบิ่งมื้ออื่นนะคะ หรือบ่ถ้ามื้อนี้ได้ไปเมืองไปหยังก็เดี๋ยวค่อยซื้อมาเพิ่ม เพราะว่าส่ำนี้มื้อแลงเขาสิบ่ได้กินนะคะ เดี๋ยวตอนแลงก็ต้องให้กินใหม่นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ